ผีกระสือ นางสา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ อาชีพของสามีภรรยาคู่นี้คือ อาชีพทำนา ทำสวนทำไร่ สามีชื่อว่านายทอง ภรรยาชื่อว่านางสา นายทองกับนางสา เป็นคนเล่าเรียนวิชาทางไสยศาสตร์ นายทองเรียนวิชาเป่าคาถา รักษาคนแถวหมู่บ้าน ในหมู่บ้านใครที่ไม่สบายหรือว่าโดนผีเข้า ก็จะให้นายทองเป่าคาถาไล่ผีออก แต่นางสา เรียนวิชาปลุกเสกข้าว ทำให้ผลผลิตได้ดีในสมัยก่อน เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สมัยตายายเคยเล่าให้ฟัง ตอนที่ยังเป็นเด็ก มีการดัดแปลงเนื้อเรื่องนิดหน่อย แต่ตอนนี้ตายายไม่อยู่แล้ว มาเข้าเรื่องกันดีกว่า มีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่นายทองกับนางสาอยู่ที่บ้าน จู่ๆก็ได้ยินเสียงชาวบ้านคนหนึ่งมาเรียกว่า ท่านหมอช่วยข้าด้วย ภรรยาของข้าไม่รู้เป็นอะไร นางพูดเพ้อเจ้อพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ท่านหมอช่วยข้าด้วย ดังนั้น นายทองซึ่งเป็นหมออยู่แล้ว ก็ได้พูดกับชาวบ้านคนนั้นว่า เดี๋ยวข้าไป รอข้าแป๊บหนึ่ง ข้ากำลังเตรียมของ พอนายทองกับนางสา ก็ได้ไปด้วยกัน พอไปถึงที่บ้านของผู้ชายคนนั้น ก็ได้เห็นผู้หญิงที่นอนอยู่ ในบ้านพูดจาอะไรไม่รู้เรื่อง แล้วนายทอง บอกผู้ชายคนนั้นว่า นางคงจะโดนผีเข้า เดี๋ยวข้าจะทำพิธีไล่ผี วิญญาณสัมภเวสีออกจากร่างนาง ดังนั้น นายทองกับนางสาก็ได้ช่วยกันทำพิธี ใช้วิชาไร่มนต์ที่ตนเองเคยเรียนมา ผู้หญิงที่นอนอยู่นั้นก็ได้แต่พูดจาไม่รู้เรื่อง พอผ่านไปเวลาระยะหนึ่ง ผู้หญิงที่โดนผีเข้าก็ได้เงียบลง กลับมาเป็นเหมือนดังเดิม นายทองกับนางสาก็ได้พูดบอกชายหนุ่มคนนั้นว่า ข้าได้ทำพิธีไล่ผีสัมภเวสีออกจากตัวนางแล้ว นางนอนพักเดี๋ยวก็คงหาย แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็ได้พูด ขอบคุณนายทองกับนางสา ข้าขอบคุณท่านทั้งสองคนอย่างมาก ที่รักษาภรรยาของข้า ดังนั้น นายทองกับนางสาก็พูดว่า ไม่เป็นไร แล้วทั้งสองคน ก็ได้เดินทางกลับบ้านของตนเอง พออยู่มาวันหนึ่ง นายทองซึ่งเป็นสามี ในขณะช่วงนั้นนายทองได้พูดกับภรรยาว่า ช่วงนี้ข้าต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัด เพื่อไปทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ให้กับคนที่เคยรู้จักกัน อีกหลายวันข้าคงจะกลับบ้าน แล้วนางสาก็พูดว่า ไม่เป็นไรพี่ ตัวของข้าอยู่คนเดียวได้ ดังนั้น วันต่อมานายทองก็ได้ออกเดินทางไปแต่เช้า ปล่อยให้นางที่เป็นภรรยาอยู่คนเดียวในบ้าน ในคืนนี้ นางสาก็อยู่บ้านคนเดียว จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังขึ้นว่า มีใครอยู่บ้านไหม เมื่อนางสาได้ยินเสียงก็ได้เดินออกมา ก็ได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง หนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มที่รูปร่างหน้าตาหล่อเหลา พอนางสาได้เห็นก็ถามว่า พ่อหนุ่มเจ้ามีอะไรหรือ แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็บอกว่า ข้ามาหาพ่อหมอ มาให้พ่อหมอช่วยให้ลงคาถาเสน่ห์ให้ตัวข้า แล้วนางสาก็พูดว่าท่านหมอไม่อยู่ ท่านหมอไปทำธุระอยู่ต่างจังหวัด แล้วนางสาก็ได้พูดกับชายหนุ่มคนนั้นว่า เข้ามาที่บ้านก่อนมากินน้ำก่อน ชายหนุ่มคงมาจากบ้านหมู่บ้านอื่นไกล เข้ามาพักที่บ้านก่อน ดังนั้น ชายหนุ่มคนนั้นก็ได้เดินเข้าไปที่บ้าน โดยที่นางสาอยู่คนเดียว ดังนั้น นางสาก็ได้เห็นหน้าตาของชายหนุ่มคนนั้น ทำให้นางเริ่มรู้สึก หัวใจเต้นอย่างแรง ผู้ชายคนนี้มีหน้าตาหล่อเหลา แล้วนางก็ได้ตกหลุมรักชายคนนี้เข้าแล้ว แล้วนางก็ได้ไปตักน้ำ แล้วเสกคาถาในน้ำให้ชายหนุ่มหลงรักหลงไหลให้กับนาง ชายหนุ่มคนนั้นได้กินน้ำ ที่นางสาเอาไปให้ พอทั้งสองคนคุยด้วยกันอย่างถูกปากถูกใจกัน ชายหนุ่มคนนั้นก็เริ่มมีใจให้กับนางสา โดยที่รู้ว่าสามีของนางไม่อยู่บ้าน ดังนั้น ในค่ำคืนนี้ นางสากับชายหนุ่มคนนั้น ก็ได้เสียกันในค่ำคืนนี้โดยที่ไม่รู้ว่าทำผิดศีลธรรม แต่อย่างใด เรื่องนี้ทำให้นางสาเริ่มผิดครู ที่ตัวเองเล่าเรียนวิชามา ปฏิบัติตนไม่ได้ เลยทำให้ผิดศีลของที่นางเรียนมา ทำให้นาง ของแตกโดยที่นางไม่รู้เรื่องว่านางทำผิด ดังนั้น นางก็เลยกลายเป็นผีกระสือ ที่ออกหากินตอนกลางคืน สำหรับใครที่เรียนวิชามนต์ดำหรือไสยศาสตร์ต่างๆ ที่ทำผิดศีล ที่ตนเองปฏิบัติไม่ได้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะกลายเป็นผีกระสือ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะกลายเป็นผีกระหัง เรื่องนี้ เป็นเรื่องจริงที่ปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟัง เรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้ว ผีกระสือนางสา